เลิศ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 
สวัสดีค่ะ
เตือนก่อน
เอาอันนี้
สาวสุรินทร์บอก
สอบพาเต้นในเฮ็ดในก่อนข่าวข่าว
พ่อยยังไงกับพ่อย
น้องนี้เป็นสาว
เออ
ถิ่นเมืองช้างใหญ่ ตกหลุมลงเนาะฮักอายเป็นบอกให้อะไรวะจำอะไรหรอก ตกหลุมลงเนาะฮักอายบอก มึงกระหนาจำบ่ได้แล้ว
มันจะพูดถึงบ้านบอลอุ้ย สวัสดีค่ะพี่วิกกี้
คือว่าซ้อม
พักพักพักเมื่อกี้
พี่วิกกี้ไง
เอ้าให้ต่อบทเสร็จยัง
ตอบไปแล้วครับ
พอได้แล้ว
ตอบไปแล้ว
รู้เรื่อง
โอเคเดี๋ยวจะให้ไปซ้อมดนตรีดนตรีเสร็จแล้วซ้อมดนตรีไว้เลยแล้วก็ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเฮ็ดทาคอนเซ็ปต์ไปก่อน สร้างเจ้าใหญ่ก่อนทา
มันจะลงหรอมันจะลงเนี่ย
อุ้ยใส่ฟิวเจอร์เดอร์ปากเสียบ
เดี๋ยวถ่ายคลิปกับพี่ทองให้ก่อน
เห็นไหม
ถ้าเต้นอะไรก่อนเดี๋ยวนะ
น้องมีเป็นสาวสะเรนเป็นคนสุรินทร์เมืองช้างใหญ่
แม่แม่ใหญ่แม่แบบใหญ่ใหญ่เลยเด้อแม่เด้อ
ตกหลุมลงเนาะฮักอาย
ใหญ่ๆได้แม่
แม่แม่แม่ต้องใหญ่ๆเลยแม่ต้องใหญ่เลย
เนี่ย
เออเอาได้แม่แม่แบบใหญ่ๆเลยเด้อแม่เด้อ
โอเคแม่ใส่
แม่หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมา เดี๋ยวจังหวะจังหวะจังหวะ
ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
เบื้องหลังนะคะ
นี่ตกหลุมลงเนาะฮักอาย
อุ้ยแฝด ได้มั้ย
เจอเลย หน้า TikTok
มันติดที่ไหน
เอาอีกแล้วเกี่ยวกับแบบว่า
ยังไงคะ เราซ้อมมันไม่ใช่เหรอคะ คุณนาโนครับ
พอ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะไปตรงนู้นกันเดี๋ยวเรานั่งดนตรีอีก5 ทีนั่งดนตรีไปเอาเสื้ออยู่แล้วเขาจะเสร็จแล้วไปซ้อมเพลงเลย
จะเล่นเต้นอะไรก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป
จะเล่นเต้นอะไรก่อน
เรามาถ่ายรูปกันไหม
จะเล่น น้องนี้สาวจะเล่นเต้นอะไรก่อน
ถ่ายรูปให้หน่อยนักแสดงมา มานักแสดงพระภัยมณี มาถ่ายรูปกับคุณหน่อยนั่งรถถ่ายที่ไหน ถ้าเราถ่ายที่น้องเพื่อนโชว์หน่อยน้องนี่เป็นซาวสเล่นอีกแล้ว มันนักสีเขียววันนี้มันพุธเหรอ
บอกคือเอาไปบ่อยเลย
เอามา
นี่ก็ดำเหมือนกัน
ใส่ตามใส่ตามเซน
แสงลงเหมือนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวถอยมาอีกนิดนึง นั่งลงเข้ามาอีกเอาครึ่งตัวพอเด้อไม่ต้องเอาเต็มตัว ฟ้าเดี๋ยวมาลงฟ้าเดี๋ยว
ก็นางบอก
บอกว่าอย่าง
ไม่เกิด
แล้วก็เอาใส่วิกกี้ละ
รู้เลยนะคะ อีกกล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
ฉันมักเสือคอป
อุ้ยโจพุ่งมา
เสือคอปเสือคอปเสือคอป
เนี่ยแบบ เต้น ไหน
สาวสเรน
เล่นถิ่นเมืองช้างใหญ่
อืม
เปลี่ยนแล้วกัน
อ้าวลูกบอกอีกเหรอ
ตกลงลงมา
ใช่เหรอตกลงลง อาย
พี่รักคำแคน
เห็นคือกันแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้ขอใจให้ก่อนตั้งเลย
เนี่ย
อยากถ่ายเบื้องหลังไว้อะเมื่อกี้อะ
เบื้องหลังการซ้อม เดอะมิวสิเคิล นะคะ
คนของใจเต้นไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย
ลงใส่คลิปเลยจบอีพีมันลง
เต้นที่ไหน
กับครูคำแคน
เต้นแบบว่าเต้นกัน
มันเป็นแม่ยกเออจริง
ค่อยจะลาบแล้ว
ไปจะเป่าก้อยเนาะ
ลาแล้วตอนนี้ลาแล้ว
ทางนี้ทางนี้
มา
น้องมี
สาวสุรินทร์ ตัวฉบับเลย
มันเต้นยังไงนะ
บอกไปเบื้องเขา
ซ้อมซ้อมซ้อมนะ
เอาห่อไทย ซีเทียเลยเนาะ
ใจ
อ่ะอ่ะ
เมนยุติซีเทียปึ๊บปึ๊บ
เป็นเพื่อนเราคุณจุลี
เอียงก่อน
วันถามนายโย
ใจเลยมนตาก่อนมนตา
เดี๋ยว
อืม
ใจ
ความควร
ใจ
ตา
พูดยังไงพูดอะไร
ใจ
จะมีอย่าง
โอ้ยใจทั้งสี่เลยเนาะต้องเพื่อนสี่ มนตาสีมาโดนใจโดนใจ
เออ
เออมนตาสีมาโดนใจ
มา
ได้ไหม
พร้อมนะ
แต่ยังไม่ได้ออกจาก
ดูระบบ
เบื้องหลังนะคะ
น่าจะ
เป็น
ออก
กว่าเราจะได้
น่าจะเป็น
อืม
เข้ายอมบอก
เบื้องหลังของ เดอะมิวสิเคิล
แสดงว่า
นะคะ
นางแบบสวยมาก
ถือว่าหวาน
เอาแบบนี้บอก
แต่ว่า
เอาเบิ้ง
คือตอนนี้เป็นก่อน
เอ้ามือกันแล้วมัน
ไม่ที่
เหรียญตั้งเลี้ยว
แม่
ก็เลยไม่ได้สอบ ก็บอกเนี่ยเรื่องอะไรที่มันถ้าจะเอา ไอจีคำแคนอะไรนะ คำแคนไอจีอะไรนะแคนเหรอ คำแคนไอจีคำแคนชื่ออะไรนะ
เออเอาโหลด
นี่นะคะ
แค่ทำแบบเขียนข้างล่าง
ฉันไม่ได้คิดยังไง
ก็ต้องไอจีไง ปลาห้าวไปซ้อมถอดหรือจะไหนเสียงไหนจะลอง ถ้าเราซ้อมเพลงเสร็จเร็วเราก็จะได้กลับไปนอนกินหมูกระทะเร็ว
โอเคแม่ปะ
มาผมจะกิน
เราเอาแค่เพลงวันนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะซ้อม blocking
โอเค
อ่ะเดี๋ยวจะฟังคร่าวๆ โชว์นี้จะถูกเลื่อนไปใช้ในวันที่ น่าจะเป็นอุดร
อุดร
น่าจะอุดร
16
แม่16เลย
โอ้แต่ว่า
ทำไมอะไร
แล้วซ้อมวันไหนคะ
ไม่ทันเพราะว่าพวกเธอยังเหลือเยอะ
ก่อน 16ซ้อมวันไหน
จะ
อีกนาทีเดียว
พวกเธอจะเคลียร์บล็อกบนเวทีเท่านั้น
อ๋อ
อืมถึง
get ไหม
get ค่ะ15ไม่อยู่
ก็คือเราจะซ้อมมันต่อเมื่อเรามีเวทีของนักแสดงแต่ว่าวันไหนถ้าเกิดน่าจะไม่มีพวกครั้งแรกพวกเธอก็เป็นนอนแรกไม่นอนบลาเออเขาใส่ยูมาลัมก็จะเป็นทั้งเวทีทีนี้ขอแจ้งอีกก็คือว่า
ถ่ายอันนี้ไว้ไหนถ่ายดู
ข่าวนะแม่รู้
พี่จะไปซ้อมที่เมืองเลย
ค่ะเมืองเลย เมืองเลย 12
13
13
ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้สนี้ค่ะเบื้องหลังของ
12
12เขาเดินทาง
The Musical นะคะ
จากศรีสะเกษไปก็เสียหมด
บ๊ายบายค่ะ
ก็ เต้ยจะเคลียร์
ผมจองมาแล้ว
ก็กว่าจะถึงก็จะดึก
ละ